วันนี้นะครับผมมีข่าวสารจะมาแจ้งนะครับสำหรับใครนะครับที่หาเงินจากแอปพลิเคชันใน TikTok อยู่ในช่วงนี้นะครับผมก็มีข่าวมาแจ้งเนาะเนื่องจากว่าในของทาง TikTok นี่เขามีประกาศมานะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันและขอกราบสวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมนะฮะเหมือนเดิมนะครับ Money PS นะครับเดี๋ยวเราไปดูในของว่าเขามีการแจ้งมานะครับให้เราทราบนะครับก็คือเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในของ TikTok แล้วนะครับก็เข้ามาในของ กล่องขาข้าวนะครับเนาะก็อยู่ในของหน้านี้นะครับ เราไปดูอันที่เขาประกาศมาเลยนะครับอันนี้เขาประกาศตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับ จะกดเข้าไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับใครที่กำลังหาเงินอยู่ในของแอปพลิเคชันใน TikTok และสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังไม่ได้ถอนเงินนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับนะฮะก็จะมีการแจ้งเตือนนะสำหรับของใครที่ยังไม่มีก็อาจจะเรียกว่าเขาแจ้งเตือนไปแล้วแต่ว่ามีเราไปกดติดตามเขาหรืออะไรประมาณนี้แหละข้อความอื่นๆมันก็เลยหายไปนะครับแต่ ของทุกคนยังไงมันก็ต้องมีการแจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็มาฟังกันได้นะครับ ข่าวสารที่เขาแจ้งมานะครับก็คือ เขาจะพิมพ์มาตามนี้เลยนะครับ โอกาสสุดท้ายนะครับในการสะสมรางวัล TikTok นะครับแนะนำเพื่อนนะครับ ได้ถึงวันที่ 10 กันยายนนี้ เท่านั้นนะครับ สะสมรางวัล TikTok นะครับแนะนำเพื่อนนะครับได้ถึง 10 กันยายนนี้ และสามารถถอนเงินรางวัลได้ วันสุดท้ายวันที่ 24 กันยายนนะครับ จากนั้นนะฮะยอดรางวัลนะครับสะสมของคุณนะครับจะหมดอายุและไม่สามารถถอนเงินได้อีกนะครับ หากมีข้อสงสัยสามารถประกาศหรือว่าติดต่อนะครับไปในของตัว อีเมลแอดมินได้นะครับเขาก็ประกาศไว้ตามนี้นะครับก็ผมจะมาพูดหรือว่าสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็คือว่า ในของวันที่ 10ครับ <laughs> เกิดจะพูดว่า 20 แล้วนะครับ ในของวันที่ 10นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 9 แล้วใช่ไหมครับวันนี้เป็นวันที่ 9 แล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกสักประมาณวันเดียวนะครับนะสำหรับใครที่จะแนะนำเพื่อนหรือว่าจะหาเงินจากการเชิญเพื่อนมาเล่นในแอป TikTok ก็วันที่ 10 จะเป็นวันสุดท้ายละนะครับผมคิดว่าน่าจะหมดประมาณช่วงบ่ายหนึ่งนะครับในของวันที่ 10 นะครับ ส่วน การถอนเงินนะครับก็เขามีสรุปมาให้นะครับว่า เรายังถอนเงินได้อยู่นะครับ แต่เราไม่สามารถเชิญเพื่อนแล้วได้รับเงินแล้วนะ แต่ว่าเรายังถอนเงินได้อยู่นะครับ เราจะถอนเงินถึงแค่วันที่ 24 นะครับ ในของเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหลังจากวันที่ 24 ไปแล้ว เรายังไม่ได้ถอนเงินจากใน TikTok เราก็จะไม่สามารถถอนได้แล้ว แล้วเราก็จะไม่สามารถได้รับเงินจากตรงนั้นแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ถอนเงินก็ขอแนะนำให้ถอน ให้หมดเลยนะครับเนาะส่วนของใครที่เหลือประมาณ1บาท2บาทอันนี้ <laughs> ผมก็ <laughs> คิดว่าน่าจะถอนไม่ได้แล้วแหละนะฮะของผมคิดว่าน่าจะเหลืออยู่เหมือนกันนะประมาณ1บาท2บาทที่ยังถอนไม่ได้นะครับ ก็เราประมาณนี้นะข้อสรุปนะครับ นะ ก็มีประมาณแค่นี้นะครับเขามีประกาศมานะครับให้ 2-3 รอบละนะอันนี้ก็จะเป็นการประกาศมาครั้งแรกนะครับพอเสร็จแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการครั้งที่2ที่เขาแจ้งเตือนมานะครับว่าการเชิญเพื่อนจะไม่ได้รับเงินแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะไปทำการ ถอนเงินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เงินจากใน TikTok แล้วนะครับก็จะถอนเข้าในของ Wallet เลยนะครับเพราะว่าในของ PayPal หรือว่าธนาคารใช้เวลาในการรับเงินนานเกินหรือว่า รอเงินเข้ามานานเกินก็จะถอนเข้าในของ True Money Wallet แล้วกันเดี๋ยวไปถอนเงินกันเลยนะครับ มาแล้วเรามาในของหน้านี้นะครับ <laughs> แล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนTikTok นะครับเนื่องจากว่า ID นั้นนะครับไม่ใช่ ID ที่ถอนเงินนะครับ ID ในการถอนเงินก็คือ ID นี้นะครับเนาะก็ตอนนี้ใน TikTok ของผมมีผู้ติดตามประมาณ13,000 คนสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะมาขายของเฉยเลยครับ <laughs> โอเค จะไปทำการถอนนะครับเนาะ ก็ ถอนเงินก่อนที่มันจะถอนไม่ได้นะครับก็กดไปที่ที่ผมขีดเอาไว้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับเนาะ กดเข้าไปปุ๊บนะฮะ ปึ๊สนะฮะ <laughs> กดรอสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะโอเคได้รับเงินแล้วนะฮะแล้วก็กดไปที่ถอนเงินนะครับ เขามีการแจ้งตรงนี้ด้วยนะครับนี่เขามีแจ้งตรงนี้ให้อยู่นะครับเนาะถ้าใครที่ยังไม่เห็นที่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับเขามีการแจ้งไว้ตรงนี้อยู่ว่า คุณจะสามารถนะครับสะสมเงินรางวัลเพิ่มได้จนกว่าหมดเขตกิจกรรมในวันที่ 10 กันยาและต้องการถอนเงิน รางวัลนะครับก่อนวันที่ 24 กันยาก็คือเดือนนี้แหละนะครับก็สิ้นสุดวันที่ 24 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ถอนเงินก็รีบๆมาถอนเงินหน่อยแล้วกันนะครับ เอาละ จะมาทำการถอนเงินนะซึ่งผมมีอยู่ทั้งหมดประมาณ298 บาทไม่สามารถถอนเงินทั้งหมดได้นะครับ ก็จะถอนแค่120 บาทแล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยมาถอนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ โอเคก็ถอนเลยนะครับเข้าในของ TrueMoney Wallet แล้วก็กดไปที่ถอนนะครับ ผมจะถอนเข้าในของ Wallet นะครับมันจะไม่ได้รอนะครับมันจะถอนปุ๊บเข้าเลยนะครับโอเคก็ถอนเลยนะครับแล้วก็ยืนยันเพื่อทำการถอนโอเคเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูในของ Wallet หรือว่า TrueMoney Wallet กันว่าเงินเข้าหรือยังนะครับมาในของ TrueMoney Wallet เป็นที่เรียบร้อยนะครับเงินก็เข้ามาแล้วนะตอนแรกผมมีแค่19บาทนะครับในของ TrueMoney Wallet นะครับคือผมมีแค่19บาทนะครับผมยังไม่ให้ทุกคนดูเนาะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าลืมไปนะครับ ก็ผมได้มา120ก็เลยกลายเป็น139บาทเนื่องจากว่าผมมีอยู่19บาทอยู่แล้วนะครับส่วนสลิปนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สลิปนะฮะ มันยังไม่มานะครับเนื่องจากว่าถ้าเราถอนไปแล้วเนาะเราต้องรอนะครับจนกว่าสลิปจะมานะก็รอนานหน่อยนะครับ ก็สลิปจะมาทีหลังนะครับแต่ว่าเงินเนี่ยเข้าแน่นอนนะครับส่วนในของ TrueMoney Wallet นะครับโอเคก็วันนี้มาเป็น ไม่ใช่มาเป็นครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารเพียงแค่นี้สำหรับใครที่กำลังจะเชิญเพื่อนนะครับก็สิ้นสุดในของวันที่10นี้แล้วก็สำหรับใครที่จะถอนเงิน แนะนำให้เราถอนก่อน วันที่24กันยายนนี้นะครับ ถ้าเราถอนหลังจากนี้จะไม่สามารถได้รับเงินแล้วและเงินของเราจะถูกเขารีเซ็ตไปนะครับก็คือจะไม่ได้รับเงินอะไรเลยนะครับเงินจะหายไปหมดเลยนะครับหลังจากวันที่24กันยายนนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามเดี๋ยวรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับเนาะหลังจากเมื่อ <laughs> กี้ผมได้ถอนไปนะครับเดี๋ยวมาดูก่อน <laughs> อันนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่า เบอร์ถอนสำเร็จนะครับก็ประมาณนี้เนาะโอเคไปละบ๊ายบายครับ